ท่า X หงาย จะสลับกับท่า X คว่ำนะคะ ก็คือการเริ่มต้นขึ้นด้วยการดึงแขนไปข้างหน้านะคะ หมุนหนึ่งรอบ หงายแขน นะคะ ไปที่ด้านข้างลำตัว เริ่มจากแขนขวานะคะ ในลักษณะนี้หมุนขึ้น แล้วก็ออก แขนซ้ายบ้างนะคะ ดึงแขนไปข้างหน้านะคะ หมุนหนึ่งรอบไปข้างหลัง หงายขึ้นไปทางด้านขวา หมุนลงแล้วก็ออก ลองทำสลับกันนะคะ ฝึกให้คล่องค่ะ แขนซ้ายค่ะ ทีนี้ ในท่าที่เราจะ X เป็นรูป X นะคะ เราจะใช้แขนขวาขึ้นก่อนนะคะ แบบนี้ค่ะ นะคะ ตามด้วยแขนซ้ายแบบนี้นะคะ ก็จะเป็นรูปตัว X โดยที่ด้ามธงจะชี้ขึ้นด้านบนแบบนี้นะคะ จะสลับกับท่า X คว่ำซึ่งด้ามธงนั้นจะชี้ลงด้านล่าง หลังจากนั้นเราหมุนขวาขึ้นก่อน นะคะ แล้วออก แล้วก็หมุนซ้ายตาม นะคะ ลองทำช้าๆนะคะ ให้ได้คล่อง นะคะ ขวาขึ้น ซ้ายขึ้น ขวาลง ซ้ายลง นะคะ อีกครั้งค่ะ ขวาขึ้น ซ้ายขึ้น ขวาลง ซ้ายลง นะคะ สำคัญคือจังหวะการลงแขนจะต้องไม่พันกันนะคะ ให้เริ่มทำช้าๆ หลังจากนั้นเราจะลองทำแบบต่อเนื่องค่ะ ด้านข้าง เทคนิคการโบกให้สวยเหมือนเดิมนะคะ ดึงแขนออกไปให้กว้างๆ อย่าหนีบเอาไว้นะคะ ยิ่งเราดึงแขนกว้างเท่าไหร่นะคะ วงธงจะสวยมากนะคะ ท่านี้ใช้ได้กับทุกธงค่ะ